Onepiecebountyrush。
โอเคครับกับสวัสดีแฟนๆ One Piece Bounty Rush ทุกคนด้วยนะครับผมอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นการเปิดกาชาตั๋วนะครับผมของตู้ซันจิเนาะประจำเดือนมีนาคมนะครับผมอ่าสองตั๋วนี้นะครับได้จากไหนนะครับผมก็คือได้จากการที่เราไปเติมนะครับก็คือ แพ็ค นี้นะครับผมอ่านี่ครับ คือหมดไปแล้วเนาะเพราะว่าผมเติมไปสองตั๋วเลยนะครับผมอ่ะมาดูกันนะครับผม หลังจากที่เราเติมนะครับผมเราก็จะได้เพชรตั๋วละสี่สิบหกนะครับผมคือหนึ่งตั๋วเนี่ยเราจะได้เพชรสี่สิบหกเพชรนะครับ ถ้าสองตั๋วนี่ก็เก้าสิบสองนะครับ เก้าสิบสองเลยเนาะนี่ครับเรามารับเนาะ ก็คือเพชรมันจะเด้งเข้าให้ อัตโนมัติเลยนะครับผมแต่ว่าตั๋วเนี่ยเราต้องมารับที่กล่องของขวัญนะครับผมอ่าเรากดรับไปเลยนะครับสองตั๋ว โอเคครับหลังจากที่เรารับตั๋วเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าเราก็จะไปที่ตู้ครับ มาครับผมเรามาอยู่หน้าตู้เจอมานะนะครับผมเจอมาซิกซิก <laughs> หรือเจอมาหกสิบหกนั่นเองนะครับผมอ่าตอนนี้ผมก็มีสองตั๋วแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมก็จะมาเปิดกันเลยเนาะว่าเราจะได้ตัวอะไรกันแน่นะครับผมอ่ะอัตราการออกนะครับผม ก็คือ หนึ่งในยี่สิบครั้งเนี่ย มันจะมีเรทนี้อยู่หนึ่งครั้งนะครับก็คือ เอ่อวินสโมกจัด สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หน้ากากโซบะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือหนึ่งในยี่สิบครั้งนะครับมันจะออกเรทนี้นะครับผมนอกเหนือจากนั้นมันก็จะเป็นเรทปกตินะครับก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ วินสโมกจัด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หน้ากากโซบะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ส่วนตัวสีดาวทั่วไปก็ ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับผมคือ ซึ่งน้อยมากนะครับผมน้อยกว่า อี เอ็กซ์ นะครับผม อี เอ็กซ์ ยัง ศูนย์จุดสอง ใช่ไหมครับหรือ ศูนย์จุดศูนย์สอง อะไรสักอย่างเนี่ยผมก็จำไม่ได้เนาะอืมประมาณนี้แต่ถือว่าน้อยนะครับผม เราจะได้หรือเปล่านะมาดูก่อน ต้องดูว่าเราได้สี่ดาวกี่ตัวเออคิดแบบนี้ดีกว่า <laughs> คุ้มไหมนะครับผมอ่ะมา เปิดเลยนะครับผม ตัวแรกนะครับ ไป มันต้องเป็นตี้อยู่แล้วแหละ <laughs> ยังไงมันก็ต้องเป็นตี้อยู่แล้วนะถ้าไม่เป็นตี้นี่ผมเจ๊งแน่นอนครับ โอเคกบสามสิบสอง ภูภูทองหรือเปล่า อืมภูทองนะครับผม ตัวแรกฮะ ตื่นเต้นว่ะ <laughs> โอ้โห ตัวที่สามอะสายวิ่ง คือผมอยากได้ซันจินะครับผมซันจิโซบะมาร์ คือมันมันน่าจะปวดดีนะ <laughs> จัดผมไม่ค่อยอยากได้นะครับผม โอเค ดูทรงแล้วเหมือนจะเกลือนะครับผม เหมือนจะเกลือว่ะ รัวๆเลย ปั๊บ โอ้โห ลูฟี่สองปี <laughs> เฮ้ย มาสายวิ่งครับ เป็นตัว นี่ครับผม โซบะมาร์ทครับ <laughs> คิดว่าจะไม่ได้ซะแล้วนะ เออ ถือว่ายังมาอยู่นะครับผม โอเคนะครับ นี่นะครับผม ตัวแรกนะครับผม ก็จะได้ประมาณนี้นะ เออ ได้สี่ดาวแค่สองตัวนะครับสำหรับตัวเดียวนะครับผม นอกนั้นก็ นะ ตามสภาพที่เราเห็นนะครับผม ยังดีนะครับที่ซันจิมาเนาะ ถ้าซันจิไม่มานี่โอ้โห จบเลยนะครับ มาดูตู้ต่อไปนะครับผม อ่ะ ไม่ใช่ตู้ต่อไป ตั๋วต่อไปนะครับผม มาดูตั๋วต่อไปนะครับผมว่าเราจะได้ซันจิหรือเปล่า จะได้ตัวเดียวหรือสองตัว หรือไม่ได้เลยนะครับ คือผมไม่อยากได้จัดครับผม ขอแค่ซันจิมาผมก็โอเคละ ไป เป็นตี้นะครับผม มันต้องเป็นตี้อยู่แล้วนะ ธงก็ต้องธงทองอยู่แล้วแหละ โกบสามสิบสอง นะครับผม แล้วก็ภูทองนะ มัน ทรงมันมา เออ ทรงมันมา นะครับ ตัวแรก ตัวที่สอง สาม สี่ คือผมอยากได้สักสี่ดาวสักสองสามตัวนะครับ อย่างน้อยๆสักสามตัวก็ถือว่าโอเคแล้วนะ สองตัวมัน ยังไม่คุ้มเราเนาะ แต่ซันจิมันจะออกไหมแค่นั้น คือ โอ้โห เป็นจัดครับผม คือผมไม่ค่อยอยากได้จัดเท่าไหร่นะครับ อยากได้ซันจิมากกว่าเนาะ แต่จัดนะครับผม ผมไปอ่านเอ่อ passive ตัวละครเขาแล้วเขาค่อนข้างที่จะตีลูฟี่แรงอยู่นะครับผม skill สองของเขาเนาะ คือถ้าโดนนี่ลูฟี่ จุกแน่นอนครับ ถึงตายเลยนะฮะ มาดูครับว่าโซบะมาเราจะออกไหม ออกตัวเดียวมันมันไม่พอใจอ่ะ เออ มันควรจะสองตัวเนาะ โอ้ เป็นจัดอีกตามเคยนะ โอ้โห สรุปว่าตู้นี้ได้จัดสองตัวนะครับผม โอเคเลยนะ มีจัดสองตัวนะครับ สรุปแล้วนะครับ สองตัวนี่ผมได้ จัดสองตัว แล้วก็ซันจิโซบามัสหนึ่งตัวนะครับผม โอ้โห ไม่อยากได้ตัวไหนย่อมได้ตัวนั้นนะครับ เกมนี้ <laughs> อยากดีที่เป็นจัดนะครับผม โอ้โห แต่ผมอยากให้ใจจริง ผมอยากให้เป็นซันจิมากกว่าเนาะ ก็ประมาณเท่านี้นะครับผม อ่า สำหรับตู้ กาชาตั๋วนะครับของซันจิเนาะ โอเคครับ มีประมาณเท่านี้เนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม คลิปหน้าจะเป็นอะไรโปรดติดตามนะครับผม อ่ะ แล้วเจอกันใหม่ See you again บ๊ายบายครับผม
Lyrics. Courtside watching the house play the Pistons. Okay. Money on my nightstand, jewelry on my nightstand, aftermarket.